มันจะขายหนาเด้อที
โอ้ย เดือดยามันอันมัน
ขายหนาอยู่บ่
อืม สูตรใดครับนี่สูตรเวียดนามป่ะ
ส่วนนครพนม
อ๋อ
นครพนม ดิบเอาใส่ดิบเอา
เลือดแปลงสูตรนครพนมครับ
อีกมันบ่พอ ใส่ให้มัน
มันเอียงมันมันตัวเอียงนะไม่จับมันเอียง
กุกได้ก่อกุกได้นี่
กูไอ้ ไอ้ไอ้
หืม
พอ
พ่อเหรออืม
เออ
นายมแต่ก่อนนี่
พอกองสร้างนะ
อ๋อพ่อ จะบอกเคล็ดลับอะไรที่เราสืบเพชรขาย
เอาละทำการ
อืม
เขาใส่เบิดหรอบ่เอาเบิดโลด
อืม
เพราะมันจังกันนี่จังกันแล้ว
อืม
แล้วก็เนี่ยมันลอยอีกเลย
มัน เฮ็ดมันสิบ่เบิด
เนี่ยมันลอยอีกเลย
เวลาเราสิลาบหมู เราสิลาบ
อืม
ปลาโซดา
อิหยังนี่ครับนี่ทั่วบ่ครับ ทั่ว
ไม่เปิดเบียร์
นี่ฝาโซดาวะ จะสองฝา
ข้าวเจ้า
ฝาโซดาจะสองฝา
มันอยู่ไรล่ะแต่ก็อยู่กันอยู่ไร
เอา
อืม
นี่ห้องใส่อยู่ใต้เด้
เอาเนี่ยมันตี
เดี๋ยวมันห้องอยู่ใต้เด้
ครับครับ
สู้สู้สู้ให้มันบ่เอียงนะ ตัวนี้มันเอียงก็เลยสิเฮ็ดให้มันให้
อันนี้เลือดแปลงครับเลือดแปลง
เออมันบ่เอียง
เอิ้นเลือดแปลงเลือด
ได้ ตาย ตายไม่ตาย
มันท่านี่มันผสมมาเออเลือดมันก็เลยมันเสียมันก็สิมีหาก
อืม
เนี่ย
อืม
หน่อย
เล่า
เดี๋ยว
โอ้หากินยากครับ
บางหน้าอยู่บ้านไปแล้ว
เอาบักนาวผมก็ยังหั่นบักหลายหนึง
ไปเสริมแต้ม
เออ
เรื่องไปเสริม
บักนาวกับอันน้ำปลามา
อืม
อืม ไปอยากกินบักนาวก็เออไปอยากกินบักพริกก็
โอ้แซ่บครับแซ่บ มีหยังก่อนพริกพริกบ่
ครับ
ใส่พริกอยู่นะครับ อืม ยังมาครบสูตรมัน ใส่พริกใส่มะนาวครับ
แบบเป็นตาย้านเลยผู้คนบ่กล้ากิน
หัวหน้ากองสร้างอยู่ ตำบลนาจิกครับ อยู่เทศบาล
เอาบักนาวไปนำว้าว
ครับซ่อมได้ครับนี่ครับ อืม สุทัศน์การช่างครับ อืมมีรถเบนซ์ก็ซ่อมได้ครับ การกินนะครับ ขาดง่ายครับ พวกนี้ภูเขาเนาะ อืม
แต่แต่ผมมาว่าเปลี่ยน
ก็ผมมักเผ็ด
ตักแบ่งจานหน่อยครับ
ผมคนมักเผ็ด
อืม
เอาเอาไอ้เลือดไหลเอาโซดาน้ำ
อืม
เท่าไหร่ครับ คือเราจะแปลกอะไรครับ ครับ
กินน้ำกันครับ
ว่าว่าเออ เดี๋ยวจะทำกันรู้มาก แต่จะพูดมากเลยก็รู้สึกกระเทียมบางที่สดนะครับ เดี๋ยวมันผสมน้ำมานำอย่างว่าน้ำมันโรงแรมมันโมแก่นนะ
อืม แซ่บครับแซ่บ
<laughs> ก็ว่าจะเห็นเขาจะเห็นเขาเจ้าขาหมูสดๆก็เลยไหวผมว่าเห็นเป็นเยอะ
อืม ตรงนี้ก็แซ่บว่ะ อืมแซ่บครับแซ่บใส่ยังไง แซ่บครับแซ่บ